วันนี้ครับพามาชมนะครับ เจ้า Black Tiger ครับ คันนี้ครับก็เรียกว่า renovate นะครับ เน้นของแท้ทั้งระบบเลยนะครับ มีตั้งแต่ของเหลวครับ ไฟมุมครับ แล้วก็ถ้วยมือเปิดในรถครับ ที่เปิดล็อกในรถครับ ไฟหน้าไฟท้าย ครบทั้งระบบเลยนะครับ น้ำมันเครื่องครับ เน้นของดีเลยครับ ตัวท็อปสุดครับ Liquid Moly นะครับ แล้วก็มีเพิ่มตัวล้างเครื่องเข้าไปด้วยนะครับ ก่อนถ่ายออกมานะครับ ให้สะอาดหมดจดมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มีเพิ่ม Oil Additive นะครับ เพิ่มการหล่อลื่นนะครับของเครื่องยนต์เข้าไปนะครับ ให้เงียบขึ้นแล้วก็อัตราก็เร่งดีขึ้นด้วยนะครับอ่าอันนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็มาต่อกับระบบเบรกแล้วก็ระบบเครื่องยนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่ออากาศหรือว่าท่อน้ำเลี้ยงแกนเทอร์โบต่างๆนะครับ แล้วก็มีชุดซ่อมเบรกนะครับ ของแท้หมดนะครับ เน้นเลยนะครับ แล้วก็มีผ้าเบรกแล้วก็จานเบรกอัปเกรดด้วยนะครับคันนี้อ่าก็เช็คระบบเรื่องของลูกปืนหมดเลยนะครับ จะได้จบทีเดียวยาวๆนะครับอ่านี่เป็นข้างหลังนะครับ ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยครับ ถัดมาครับเป็นเกี่ยวกับระบบของเครื่องยนต์นะครับ ก็เพิ่มอัตราการเร่งกันซะหน่อยนะครับ อันนี้เราก็ถอดออกมาเจอคราบเขม่าเยอะพอสมควรเลยนะครับ ก็จัดการครับเปลี่ยนใหม่ครับ ชุดควบ เจ็ด รายการครับ ทั้งหมดเลยเน้นเบิกแท้ทุกรายการนะครับ แท้ Toyota หมดเลยนั่นนี้อ่ะหัวฉีดครับนี่ครับ ใหม่ๆ ซิงๆนะครับ เนียนๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่มอัตราการเร่งนะครับ ให้ออกตัวดีขึ้นขึ้นเขาดีขึ้นนะครับ เวลาเร่งแซงหรือความเร็วปลายเนี่ยก็ไหลขึ้นนะครับ ตรงนี้ ถัดมาเลยครับ ก็จะเป็นเรื่องของยางครับ Hankook เอ ที นะครับ คันนี้ก็มีฟรีล็อกด้วยอ่ะเสร็จแล้วก็ส่งรถลูกค้าครับ ไปก่อน step หนึ่งครับ เดี๋ยวจะกลับมาใหม่ครับผม